สวัสดีเช้าวันพุธครับ <coughs> วันนี้ลูกศิษย์ก็จะกลับคนหนึ่ง น้องธนพร ก็ ผมก็จะไปทำใบขับขี่ พอดีคุณบัวซื้อ หลอดใส่ยาให้ เดินทาง ก็โอเค เดี๋ยวมาตอบ ไอ้เกรียนคีย์บอร์ดหน่อย เขามาคอมเมนต์ว่า คลิปเมื่อวานที่ผมทำนั่งทำคุยกับพระภิกษุ <coughs> ลูกศิษย์ <coughs> นะฮะตอบถามกัน ไอ้เกรียนคีย์บอร์ดมันบอกว่าคุณสอนดีขั้นพิจารณาแต่ขั้นวิปัสสนา ยังไม่ถึง ผมจะบอกนะ พุทธ วิปัสสนาไม่มีในสมณโคดมมีแต่พระเถระ พวกสงฆ์สาวกนอกรีตอะ ที่เขายังไม่ถึงธรรมอะเอามาเขียนมาแต่งเติม พุทธสมณโคดมไม่เคยสอนวิปัสสนา นะฮะพวกนี้มาวิปัสสนามานึกเอา พวกเธอยังไม่เข้าใจเรื่องญาณอาสวัคยญาณที่พระเจ้าว่ามีดวงตาเห็นธรรมนะ การว่ามีดวงตาไม่ใช่การกระทำ ไม่ใช่การวิปัสสนาวิปัสสนึกอะไรนั้น มาทำอย่างนี้แล้วจะได้อย่างนี้ไม่ใช่มันคนละเรื่องนะครับ พุทธเจ้ามีแต่เทศสอนนี่มาปิดวิปัสสนาอะไรของเธอพวกเธอบ้าหรือไง มันไม่มีวิปัสสนา <laughs> พวกนี้หลงทาง โอ้ยวิปัสสนาของเธอมาเดินจงกรมพิจารณา อสุภะอสุภังพิจารณาไตรลักษณ์นั่นเหรอนั่นแหละเขาเรียกว่าวิปัสสนึก มันไม่มีในหลักคำสอนของตถาคตหรือ พุทธ สมณโคดม และอาจารย์วิทย์ก็ไม่ได้สอนเรื่องพวกนี้ อาจารย์วิทย์เปิดดวงตาที่สามอะ ดวงปัญญาให้เห็นว่า ทุกอย่างไม่เที่ยงยังไง ไม่ได้เห็นด้วยตา และไม่ต้องเห็นด้วยการนึกคิด วิเคราะห์จำ นะฮะ เพราะฉะนั้น คือมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่อยู่แบบที่พวกเธอกำลังเชื่อกันอันนั้นมันหลง หลง พวก เทวราชอะ พระเทวราชอะนะครับ ผู้อ้างว่าตนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพระเทวราชแต่ในร่างของโยสีฤาษีโยคีไงพวกที่ปฏิบัตินั่นแหละผมจะบอกพุทธเจ้าไม่เคยสอนปฏิบัติ นะฮะ เพราะพระองค์ปฏิบัติมาแล้วแล้วมันก็ไม่ใช่เส้นทางที่จะหลุดพ้น พระองค์ก็เลิกล้มทิ้งไปหมดแล้วก็ไม่เคยสอนให้ใครปฏิบัติหรือสร้างกรรมฐานอะไร นะฮะ ท่านพูดเรื่องวิมุตติหลุดพ้น จากความยึดมั่นถือมั่น พวกเธอน่ะไม่ไปถูกพวก อารัชชีหรือพวก ฤาษีโยคีพวกนี้ล้างสมองพวกพราหมณ์ ซะจนงมงายหลงไปหมดเลย นะฮะ เนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้ พวกนี้ยังไม่ถึงแก่นมันก็เลยเอาแก่นมาสอนไม่ได้ไง ก็เลยทำให้คนงมงายเชื่อไป เอาตัวตนออกบวช สมัยพุทธเจ้าพระองค์หลงทางอยู่คนเดียวออกบวชอยู่คนเดียวตอนแรกกัน พระองค์ก็ไม่ได้ให้ใครมาบวช แต่คนเหล่านั้นอยากมาศึกษาธรรมกับพุทธเจ้าพุทธเจ้าไม่มีเสบียงเลี้ยงพวกนั้นก็ต้องบิณฑบาตออกมา ถือว่าเป็นสรณะ สมณะ แค่นั้นสมณะโคดมไง ออกจากเรียนมาเพื่อมาฟังธรรมพุทธเจ้ามาศึกษาธรรม ก็ต้องบิณฑบาตก็แค่นั้นเองมีกฎอยู่ในกฎ พระธรรมวินัยที่พระ พี่เวลามีเหตุปัจจัยขึ้นมาพุทธเจ้าก็ ทรงตั้งพระธรรมวินัย ทีละข้อให้สงฆ์สาวก นะฮะ เพื่อเป็น ได้ปกปักรักษาตัวเองไม่ฝืนกฎพระธรรมวินัยแค่นั้นเองจะได้อยู่ร่วมกันอย่างผาสุกทั้งชาวบ้านทั้งสมณะก็แค่นั้น พวกเธอน่ะมันไม่เข้าใจหรอก มันไม่มีวันเข้าใจเพราะมันยังโง่อยู่มืดบอดอยู่ เพราะถูกสั่งสอนมาให้เชื่อแบบนั้น การออกบวชแล้วพอสำเร็จกิจแล้วเขาก็ บางคนก็กลับไปครองเรือนก็มีบางคนก็ กลับไปใช้ชีวิตแบบโดดสมถะไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกับตถาคตแล้วก็มีแต่ก็ยังมาหาตถาคตเป็นเนืองๆ เพราะว่าการเดินทางสมัยก่อนมันลำบาก นะฮะก็เท่านั้นเอง พุทธเจ้าไม่ได้สมณโคดมหรือพระพุทธเจ้าไม่ได้ให้สอนให้ใครมานั่งกรรมฐานปฏิบัติพิจารณา อสุภะอสุภังหรือสร้างกรรมฐาน40หรืออะไรนะ พวกเธอนะเข้าใจผิดทั้งนั้นนะ พุทธเจ้าระดับพุทธเจ้าตรัสรู้องค์ธรรมบรรลุธรรมไม่พอแล้วยังตรัสรู้องค์ธรรมอยู่ ก็เหมือนอ้อยสลาเนี่ย บรรขั้นบรรลุ ธรรมเฉยๆเนี่ยเฉพาะตนเนี่ยมันได้แค่อาสวัคยญาณมันสอนใครไม่ได้ นะฮะเพราะสงฆ์สาวกพวกนั้น ของตถาคตที่สำเร็จกิจไปแล้วก็สอนใครไม่ได้ ได้แต่เป็นเนื้อนาบุญบอกนำว่าเนี่ยตอนนี้เราหมดหลงแล้วนะ เราใช้ชีวิตปกติแล้ว ถ้าท่าน ปฏิบัติอะไรอยู่ท่านทำอะไรอยู่แบบเนี้ย ก็ออกไปเผยแพร่หลักคำสอนแค่นั้นเอง ไปบอกทางเขาอะให้มาหาพุทธเจ้าแค่นั้นแหละ พุทธเจ้าอาจารย์เราคือสมณโคดม แต่เราสอนพวกเธอไม่ได้หรอก ไม่รู้เราจะสอนยังไงเราก็แค่อธิบาย สิ่งต่างๆที่เราเห็นในตัวเองเนี่ย สมณโคดมชี้ทางจนเราตาสว่าง ก็ถ้าเธอสนใจในสิ่งเหล่านี้ ที่เธอแสวงหาอยู่มันเป็นทางที่ผิดก็แค่นั้นเองตรงไปหาสมณโคดมก็เท่านั้นเอง พวกเธอนั่นมันบ้าตำราบ้าครูบาอาจารย์ ที่เขาแอบอ้างตถาคตแต่พวกนี้เป็นฤาษีโยคีนั่นแหละมันไม่มีวิปัสสนา นะฮะไม่มีการปฏิบัติ ใน กลุ่มของสมณโคดมสมัยนั้นน่ะ คือเขาทุกคนมาเนี่ย ก็คือมาฟังตถาคตนั่นแหละมาให้ตถาคตชี้ทางแต่ด้วยคนมันเยอะเวลาพระองค์หลังจากที่พระองค์เทศสอนแล้วทุกคนก็ทำกิจของตัวเองบางคนก็อาจจะทำความสงบนั่งสมาธิ สบายๆแค่นั้นเองไม่ได้ให้เข้าฌานเข้าอะไรแม้แต่อนุรุทธพุทธะ อัสสชิหรืออนุรุทธพุทธะผมจำไม่ได้ที่ชอบเข้าฌานน่ะจนมีคนมาบอกพุทธเจ้าอ่ะพุทธเจ้าก็ไปตักเตือนว่าเฮ้ยนี่เธอจะเสพติดถลำลึกแล้วนะ มันไม่ใช่เส้นทางนั้นนะอันนั้นมันยิ่งมืดบอดเข้าไปอีก เธอไปยึดติด ตรงนั้นไปสร้างความสงบนิ่งว่างตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่ เธอต้องออกมาฟังเรา เราไม่เห็นการ สภาวธรรมที่มันไม่เที่ยง มาคบสังคมกับคน เพื่อกระทบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเพื่อจะเห็นว่าจิตมันทำงานยังไง ไม่ได้ไปเข้าไปนั่งสงบหรือไปนั่งพิจารณาไปนั่งนึกไตรลักษณ์ที่เราสอนต้องมาฟัง ไม่ใช่ไปคิดเอาเอง ถ้าคิดเอาเองเนี่ยแม่งก็ไปไกลแหละ คิดไปเรื่อยเปื่อยแหละสร้าง ความรู้ไปเรื่อยแล้วหลงไปเรื่อยแหละ วิปัสสนึกไปเรื่อย พอรู้มากๆแล้วก็ อัตตาตัวตนเยอะ ต่อไปก็เก่งกว่าเราแล้วไม่ต้องมาฟังคำสอนเราแล้ว เนี่ย พุทธเจ้าก็ไปเตือนไอ้พวกสงฆ์สาวกพวกเนี้ย ด้วยความที่ว่าก็เหมือนลูกศิษย์ผมอะที่มันมาอยู่กับผมนั่นแหละ พวกไอ้กมลไอ้แอนไอ้อ้วนไอ้ หลายๆคนน่ะ ที่ยักษ์ขโมขีด้วย ไอ้เด็กลาวด้วย เป็นยังไงแล้วพวกไอ้ลุงชงลุงชาญอะไรผมเตือนมันก็ไม่ฟังไง พอมันไปอมความรู้อ่ะมันก็หาว่าเราจู้จี้จุกจิก น่าเบื่อน่ารำคาญรู้อยู่คนเดียวอ้าว ก็เหมือนพระพุทธเจ้านั่นแหละ ท่านก็เตือนสงฆ์สาวกไม่ให้ประมาท พวกนี้มันก็แอบนินทาพระเจ้าลับหลังสุดท้ายมันก็ทำตัว เสมอพระเจ้าแค่นั้นแหละพอมันได้ความรู้ไป มันก็เป็นสมัยนั้นเป็นอย่างนั้นสมัยนี้ก็เป็นอย่างนี้ยุคนี้ก็เป็นอย่างนี้และจะยุคต่อไปถ้ามีพุทธะ เกิดขึ้นอีกมันก็เป็นเหมือนเดิม มันเป็นของคู่เว้ย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ มันไม่มีทางจางหายไปจากโลกหรอก เพราะคนหลงมันมีเยอะกว่าคนรู้คน รู้ไงคนที่หลุดพ้นจริงๆ ออกจากความยึดมั่นถือมั่นจริงๆนอกนั้นอย่ายึดมั่นถือมั่นแล้วอาจารย์ ในโลกใบนี้นะผมบอก ตั้งแต่ยุคอดีตมาหลังพุทธะ เปอร์เซ็นต์ที่จะหลุดพ้นจริงๆก่อนจากความยึดมั่นถือมั่นได้อาสวัคยญาณจริงๆเนี่ย 100% เนี่ยมีอยู่ 0.9% เท่านั้นนอกนั้น 99.9% หลงหมด โอเคครับ ไปทำธุระแล้วสาธุครับสวัสดีครับ